มาริโอฉบับป่าผู้น่ารัก ผู้ซึ่งกอบกู้มัชรูมคิงดอม หรือว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นกันนะ คืนนี้ในเปิดแฟ้มลับวิดีโอเกม เราจะมาเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับคนลุงที่อยู่เบื้องหลังหนวด ผู้ที่ปกครองเมืองด้วยความหวาดกลัว เปิดแฟ้มลับวิดีโอเกม คุณน่าจะรู้จักเขาได้ดี เพราะเขาเป็นนักผจญภัยที่ช่วยเจ้าหญิงและจัดการเบราว์เซอร์ และถ้าทั้งหมดไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดล่ะ
มาริโอมันเป็นไอ้โรคจิต สำหรับบรรพบุรุษผมเรียกที่นี่ว่าบ้าน ผมต้องอยู่กับอาณาจักรนี้อย่างอัปยศ จนกระทั่งผมมีลูก และมันเอาลูกของผมนั้นไปใช้ในมาริโอคาร์ท ด้วยความที่มันเหยียดศักดิ์ศรีของพวกเราทำให้พี่น้องเราอยู่อย่างอดอดอยากอยาก ถ้าคุณเป็นคนแถวนี้คุณจะรู้เลยว่าใครกันแน่นั้นน่ะที่เป็นคนเหยียบเด็กนอนไป
<laughs> ทำตามสิ่งที่นายสั่งนะมาริโอ เซกาแม่งโคตรเชี่ย Dreamcast แม่งก็ห่วย Dreamcast เป็นคอนโซลที่คนคิดว่ามันดีกว่านะโซนิกมึงไม่คิดว่ากูรู้จักชามู มึงพยายามจะโกหกกูใช่ไหม อะไรมาริโอ ไม่ ลาก่อนนะเพื่อนเก่า
ฉันไม่เคยคิดว่าเขารักฉัน จนกระทั่งเขาบุกมา เขาไม่สามารถรับความจริงได้ที่ฉันเคยอยู่กับเบลเซอร์มาก่อน นี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขานั้นผ่าตัดฉัน ฉันคิดว่าเขาอยากให้ฉันเป็นคนอื่นมากกว่า ฉันน่ะไม่เคยออกได้ออกไปไหนเลย เพราะเขาน่ะผลักผ้าอิสระไปจากฉัน ถึงตอนนี้แล้วฉันก็ยังไม่สามารถยิ้มได้เลย
เอ๊ะพวกมันเอาทุกอย่างไปหมดเลย มันควบคุมอาณาจักร เปลี่ยนอาณาจักรของพวกเราให้กลายเป็นการขุดเจาะน้ำมัน ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันต้องการจะทำอะไร แต่ที่แน่ๆมันเป็นการทำลายอย่างถึงที่สุด
แต่ทุกคนในมัชรูมคิงดอมยังมีความหวังอยู่ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงการปฏิวัติ นี่มันก็เป็นอาณาจักรของพวกเราปะวะ แต่ที่นี่มันทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง Nintendo พยายามออกภาคใหม่เรื่อยๆ ทำให้พวกเราต้องอยู่ภายใต้มันอยู่ซ้ำซ้อ พวกมึงจะยอมอยู่กันเฉยๆเหรอไงฮะ ที่มันเผด็จการก็เพราะว่าผลประโยชน์ของมันเอง ไม่ใช่ของพวกเราเลย และพวกเราต้องลุกขึ้นสู้ ประชาชนในมัชรูมคิงดอมต้องถามตัวเองว่า
อย่าเจ็บตรงนี้อย่าเจ็บตรง
จะทนได้ไหมสำหรับอีกสามสิบปี
นั้นอ่ะโอ้
หรือมันเหมาะสมควรแล้วที่จะสร้างโลกใหม่โดยการแค่กดปุ่ม